แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคุณป้อมตรงนี้ก็คือว่า คุณป้อมไหว้ชุดพวกนี้บูชาชุดพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ภาคเหนือเนี่ยเขามีธรรมเนียมอยู่อย่างหนึ่งคือวันปีใหม่หรือวันสงกรานต์จะต้องมีการดำหัวดำหัวบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอาอาหารไปเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยไปเพื่อให้พ่อแม่เนี่ยเขาเรียกว่าดำหัวนะคือเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยที่เราไปบูชา
อืม อ่ะ
ลูบหัวตัวเองแล้วก็อวยพรให้ลูกหลานขอให้มีความสุขปีใหม่อะไรเงี้ยผมก็เลยเก็บเอาธรรมเนียมเนี่ยมาใช้กับผ้าของผม
เหรอ
นะครับผมก็เลยอ้าววันสงกรานต์หรือปีใหม่ใช่ไหม ผมก็ไปในห้องผ้าผมก็ไปตลาดไปซื้ออาหารพื้นเมืองนะครับก็คือที่ขาดไม่ได้คือหนึ่งลาบแต่ต้องเป็นลาบดิบ ที่มีเป็นเขาทานลาบดิบกันสมัยก่อน
ลาบเลือดอืม
ลาบเลือด นะครับลาบลาบเลือดแบบแบบภาคเหนือเลยแล้วก็
น้ำตก ใส่เลย
ก็มีแกงฮังเลมี
อืม
จิ้นส้มก็คือแหนมนะมีนู่นนี่วันสงกรานต์แหละเขาจะเอามาขายกัน
อืม
มีแกงนู่นแกงนี่ที่เป็นมงคลอะไรเงี้ยก็ใส่ขันโตกนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเหล้าขาว
อืม
เอาแก้วมาตั้งใส่ก็ปุ๊บก็ยกไปตั้งแล้วผมก็มีน้ำขมิ้นส้มป่อยนะก็คือขมิ้นกับดอกไม้ที่เป็นดอก
อืม
พยอมดอกอะไรใส่ผสมผสมน้ำอบแล้วก็ผมก็เนี้ยไปพรม ผ้าหมดเลยนะผมว่าวันนี้ปีใหม่ผมขอมาดำหัวนี่ผ้าของผมเนี่ยมันใส่อยู่ในถุงอีกทีหนึ่งมันก็ไม่เปื้อนก็
อืม เออกำลังจะบอกว่าอุ้ยไปโดนผ้า
ครับ เพราะเพราะผมหลังๆนี่ผมใช้มาใส่ถุงแก้วอีกทีหนึ่งกันฝุ่นกันอะไรมันก็ ปีใหม่นะคะอะไรเหมือนกับ ส่งน้ำเหมือนกับเราทำให้บรรพบุรุษแล้วก็อาหารเชิญมาทานอาหารนะครับทานทานเหล้าทานน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเก็บก็ว่าจะผมก็ลงไป
อ่า นี่คือพิธีกรรมของคุณป้อมนะฮะที่ทำอยู่อย่างนี้นะฮะ
นี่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  ตัวของผมนี่อันนี้เลยใช่ใช่
เอ่อเป็นขันโตกหนึ่งหนึ่งที่
อันนี้เล็กๆนะครับ
นะฮะเอ่อผ้าข้างหลังโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันชิ้นนะฮะเยอะมาก
อืมเยอะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ลูกๆภรรยาอะไรได้ได้ขึ้นไปพร้อมกัน
โอเค
ผมก็พาไปไหว้ไหว้เขาก็ไหว้ผมผมอะไรเสร็จใครจะขอพรแล้วขอก็ลงมาวันรุ่งขึ้นผมก็ต้องรีบไปเก็บ
อืม
เพราะเดี๋ยวอยู่ในห้องมันจะบูดมันจะมีกลิ่นใช่ไหมครับผมก็ไปเก็บเก็บ
อาถูก
เอ๊ะอาหารอะไรก็อยู่ครบยกเว้นเหล้า
ทำไม
เหล้าจะ หมด
จะพร่อง
วันเดียว
หมดเลยเหรอ
ก็ก็เกือบหมดไปแล้วแต่วันบางปีครับบางปีถ้าเฮเฮมากๆก็จะเหลือน้อย
<laughs> มีเฮเอาเฮเยอะๆก็อาจจะพร่องเยอะหน่อย
ครับเป็นอย่างนี้ทุกปีอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกจริงครับ
จริงเหรอ อาหารอย่างอื่นนี่ยังอยู่ครบ
ก็ยังอยู่
ยกเว้นเหล้าขาวพร่องลงมาระเหยหรือเปล่า
ครับ ก็วันเดียวก็ไม่น่าระเหยเยอะขนาดนี้ผมเคยผมเคยเอาเอาเทตั้งไว้ก็ก็ยังอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
ไม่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 ระเหย
ไม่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 ใช่ในวันที่สรงน้ำ
ครับ ครับ
เอ่อไม่ไม่ใช่ในวันสงกรานต์
ใช่ใช่ใช่
เอ่อแต่ก็เอาไปตั้งเฉยๆ
แต่แต่ดูผมไปดูเอ๊ะถ้ามันเออมันระเหยหรือเปล่าเลยปรากฏว่าก็ยังอยู่ก็ยังอยู่
เพื่อเพื่อเพื่อดูเพื่อพิสูจน์ แต่ถ้าวันนั้น
วันนั้นนะครับ
พร่องเลย
ครับวันนั้นเรียกว่าวันปีใหม่ครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงครับผมทำมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
นี่ก็คือ
แปลก
เรื่องในห้องผ้านะครับ
อือหือเอาละครับยังไม่ได้คุยถึงผ้าผืนนี้
ครับ
ผ้าผืนนี้ซึ่งกลายเป็น centerpiece ของเราวางอยู่ตรงกลางผ้าผืนนี้คืออะไรครับ
ครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นผ้ายันสูงสุดในอาณาจักรล้านนาและรัฐฉานและพม่า
เป็นผ้ายัน
นับถือเหมือนกันเป็นผ้ายัน
อือหือ
มีชื่อว่า ผ้ายันพระสีหิงหลวง พระสีหิงหลวง คือมีความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าในแถบนี้ก็จะมีความการนับถือพระพุทธเจ้าที่อยู่ตรงกลางนะครับ
อ๋อ อืม
นอกนั้นแล้วก็มีเป็นวงรอบๆนี้ก็จะมีสาวกแล้วก็สัตว์มงคลพญานาคนะครับแล้วก็มี ฤาษีมีอะไรที่อยู่ในตำนานของเขาคือผ้าผืนนี้ผืนเดียวเนี่ย เหมือนกับสารพัดหนึ่งทรงพลังอยู่ในนี้หมด ครับ
อ๋อเป็นภาพที่เขียนหรือว่าเป็นภาพพิมพ์ฮะ
เป็นภาพที่เขียนด้วยมือครับ
เขียนด้วยมือเพราะฉะนั้นมีอยู่แค่ผืนเดียว
ครับ ไม่ซ้ำกันนะครับ
อ๋อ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 
ก็คือผ้าชิ้นนี้เขาบอกกันว่าใช้กับ ในคุ้มในวังหรือใน วิหารหลวงนะครับ ชิ้นที่เห็นอยู่นี้เป็นภาษาไทยใหญ่
อ๋อ
หรือพม่านะครับ มีสวยมากคือนอกจากจะลงด้วยหมึกหมึกสักแล้วเขายังมีการลงสีด้วยนะครับ
เป็นสี
เป็นสีโบราณครับ
เราจะเห็นเป็นอ่าเป็นสีเหมือนว่าเป็นใช้ลายพู่กันเลยนะฮะเส้นเส้นไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับ
ใช่ ใช่เขาใช้ใช้มือเขียน
เส้นก็จะบูดเบี้ยวบูดเบี้ยวนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะเออก็เหมือนเขียนด้วยมือ
ครับแล้วก็มี มีการลงคาถาอยู่รอบๆนะครับ
อ๋อนี่เป็นเป็นภาษาอะไรฮะขอมเหรอฮะ
เป็นภาษาไทยใหญ่ครับ
ภาษาไทยใหญ่เหรอฮะ
ภาษาไทยใหญ่ครับนะ
โอเค
ภาษาไทยใหญ่ เขาลงรอบๆ
มูลค่าของราคาประมาณยังไง
ก็ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นหลักหลักแสนใช่ไหมครับหลักแสนขึ้นไปเพราะซื้อเมื่อ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีนี้ก็แพงครับก็เป็นหลักหลายๆหมื่นมีพ่อค้าขายของเก่าในเชียงใหม่เนี่ยอยู่ดีก็มาให้ผมดูเขาบอกว่า ผืนนี้ใช่ไหมที่พี่อยากได้เขาเล่ากันว่าพี่อยากได้แต่ผมซื้อมาแล้วแต่ผมขายพี่แพงนะ
อืม
แต่ผมก็ ซื้อเลย
ยอม
ยอมเพราะถ้าไม่ซื้อเราจะไม่ได้ครับผมก็เลยซื้อผืนนี้มา
โอ้
ครับ
นะฮะ
สวยมากครับสวย
จะเห็นความเก่านะฮะแล้วก็เป็นเอ่อเพ้นท์ด้วยมือเอ่อจริงๆเลยอายุร้อยกว่าปีสียังสดอยู่เลย
ครับ ครับสวยมัน สวยสวยมากครับ
อ่านะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นของไทยใหญ่อันนี้เป็นของล้านนาอยู่ด้านนี้ครับเป็นของล้านนา
อ่านี่
นี่ครับเป็นทรงเดียวกันเลย แต่นี้ลงด้วยหมึกที่เราเขาเรียกว่าหมึกสักนะครับลงคาถาแต่เป็นภาพเดียวกันแต่
อ๋อ หมึกที่เขาใช้สัก
ครับใช่สัก
คนเนี่ยนะฮะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพยานพระสีหลวงอีกอีกชนิดหนึ่ง นะครับทำอยู่อีกอีกแหล่งหนึ่ง
โอ้ อายุกี่ปีครับ
เป็นร้อยขึ้นครับ
ทั้งหมดที่เป็นร้อยขึ้น
เป็นร้อยขึ้นนะครับพอหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครทำหลังจากนั้นมาก็เป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ที่เขียนจริงๆเนี่ย
อือฮึ ครับ
ตรงตรงที่สีม่วงนี่ผมเอามามาซับเอาครับนะ
เอามามามาเพื่อที่จะได้ขึง
ครับมา มาแต่งครับเพื่อเพื่อจะได้โชว์นะครับ
ขึงเอาไว้อ่าพื้นนั้นนะฮะ เหมือนว่าเป็นผืนที่สำคัญ
ครับก็ สมัยก่อนนี่อาณาจักรล้านนาเขาจะมีภาษาส่วนตัวของเขานะครับเขาเรียกว่าตัวเมือง
อืม
คนในล้านนาก็จะศึกษาอ่านตัวเมือง แล้วตัวเมืองพวกนี้จะอยู่ในคัมภีร์อยู่ในผ้ายัน
ตัวเมือง
ตัวเมืองคือภาษา
เป็น ภาษาตัวเมือง
ของอาณาจักรล้านนา พอหลังๆนี้ก็ไม่มีใครใช้ภาษานี้แล้วนะครับหลังจากที่ล้านนาไปรวมกับสยามก็ใช้เป็นภาษากลางเป็นตัวหนังสือไทยนะครับภาษาพวกนี้ก็เลยเลือนหายไปปัจจุบันนี้คนที่อ่านได้คือพระ กับผู้ที่ศึกษาพวกนี้
ศึกษา
ทีนี้พอผมเก็บพวกนี้เป็นตัวเมืองหมดเลยเป็นตัวอักษรเมืองผม ผมก็จะเรียนดีไหมเออมันมีคาถามีอะไรอยู่นี่ผมก็เลยบอกผมไม่เรียนดีกว่าแต่ผมขอเป็นผู้เก็บ จนมีอยู่วันหนึ่งมีพระพระก็ลงมาที่หน้าร้านผมผมก็เนี่ยมีพระมาสงสัยท่านจะมาบอกบุญอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ท่านท่านจะมาบอกบุญอะไรไหมผมจะทำบุญแล้วบอกไม่ใช่ไม่ใช่อาตมาผ่านที่หน้าร้านเนี่ยอาตมา รู้ด้วยจิตของท่านว่ามีของวิเศษอยู่ในตึกนี้
อืม
ผมบอก ของวิเศษอะไรแต่ผ้าถุงเนี่ยเลยบอกผ้าสิ้นผมเก็บอยู่บอกไม่ใช่ เก็บอะไรบอกเก็บอ๋อเก็บผ้ายันนะ เอ่อโยมช่วยไปยกลงมาให้อาตมาดูก็แบกลงมาวางวางผมก็ไม่รู้ยันอะไรก็ดู ท่านก็ดูแล้วอ๋อยันเสน่ห์ยันกันภัยยันนู่นเลยท่านก็อธิบายบอกอ๋อผมก็จดจดแปะแปะไว้เพราะผมอ่านไม่ออก ดูไปดูมาจนมาเจอผืนหนึ่ง ปื้มท่านบอกว่า ผืนนี้แหละ ที่ท่านรู้ เป็นผืนที่พิเศษ เป็นยันชื่อว่า ผ้ายันฝ่าตะฝ่าใช่ไหมครับตะ ของครูบาศรีวิชัย
อืม
ปกติท่านจะเอามือเนี่ย ทาบลงบนผ้าแล้วก็ ให้คนเอาปากกาขีดอย่างนี้แล้วก็ไปลงอักขระ แต่ผืนนี้พิเศษคือท่านเอามือชุบขมิ้น
อืม
แล้วก็ประทับ แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่ขมิ้นแล้วเขียนอักษรว่าสิริวิชโยเป็นชื่อท่านตอนบวชพระองค์นี้บอกว่าท่านจะทำให้เฉพาะกษัตริย์หรือเจ้าเมืองเท่านั้นให้เก็บไว้ให้ดีผมก็เลยใส่กรอบเลยนะครับก็คือผ้าชิ้นนี้ครับ
อืม ผืนนี้
อันนี้คือลายมือของท่าน
ไม่ใช่แบบ อ่า
ก็จะมีเส้นลายมือ <laughs> แบบ
อ๋อเอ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 อตรงเออตรงตรงนิ้วก้อยนี่ปั๊มไป
เขาเรียกว่า ฝ่าตะเป็นคำเมืองตะคือ ประทับอย่างนี้
ประทับ
ครับ
แปะเอาไว้ว่างั้นนะใช่ไหมฮะและนี่คือชื่อของท่าน
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าพระแก้วขาวก็คือผู้ที่ทรงศีล สิริวิชโย
มีใครนะที่บอกเข้ามาเอ่อดูแล้วก็เกิดพูดเป็นภาษาพม่าขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ มันก็ก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือปกติก็จะมีคนมาดูพิพิธภัณฑ์ผมเรื่อยๆนะแบบสี่ห้าคนอะไรเงี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็น เป็นกลุ่มผู้หญิงประมาณสี่ห้าคน ทีนี้มีคนสองคนเนี่ยนั้นน่ะสนใจเรื่องผ้าแบบชอบเก็บผ้าถุงชอบอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มามาชม แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาที่ที่มาด้วยเนี่ยสองสามคนเนี่ยไม่ได้ชอบแต่ไหนๆก็มาเชียงใหม่มาด้วยกันก็
เออเอามาดูดูหน่อย
มามาเข้ามาดูเขาบอกนี่ก็ดูชมไปเรื่อยๆชมนู่นนี่คนที่สนใจเขาจะชอบโอ้นี่ผ้านี้ผ้าเป็นทองเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับดูไปแต่คนที่ไม่สนใจเลยเนี่ยเขาก็แบบเขาก็ดูดูแล้วแล้วอะไรดูเสร็จแล้วก็เดินไปเดินมามาหยุดอยู่ที่ ชุดชุดหนึ่งเป็นชุด เขาเรียกชุดมหาลดาคือปัก ใช้ออกในพิธีนะครับเอาราชพิธีของทางไทยใหญ่พม่าอะไรเงี้ยผมก็ติดไว้ที่ที่บอร์ด ครับเขาเดินมาอยู่ดีเขาก็นั่งลงไปนะครับคนที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบผ้านะแล้วอยู่ดีเขาพูดเสียงดังขึ้นมาพูดเป็นภาษาพม่าครับ
อ้าว
คนนั้นนะพูด ไม่มีอะไรไม่รู้เขาคุยกับชุดเนี่ย ครับ
เป็นภาษาพม่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าคนเป็นคนไทย
ครับเป็น เขาเป็นคนไทยคน คนกรุงเทพนี่ครับ
อยู่กรุงเทพเออ
เขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวพูดพูดกับชุดนั้นนะครับแล้วเพื่อนเขาก็ตกใจเขาบอกเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไรอะไรเขาพูดอยู่ตั้งนานนะครับทุกคนก็ขนลุกกันหมดพูดเสียงดังนะครับ แล้วพอสักเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ไป
ปลุก
พูดคุยเขาก็ เขาก็อ้าวทำไมเหรอดูจบแล้วเหรออะไรเงี้ยเขานั่งอยู่ตรงนั้นไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้ตัว อ๋อ
ผมก็แปลกดีที่ว่าเขาไม่ได้สนใจทางนี้
คุณป้อมเคยเอาชุดพวกนี้ลองใส่ ด้วยตัวเองไหมฮะ
ครับก็เมื่อก่อนเนี่ยผมได้ชุดนี้มาชุดพวกนี้มาผมทุนได้เสื้อตัวนี้แบบนี้นะมาอีกตัวหนึ่งตัวแรกนะไม่ใช่อันนี้เป็นตัวที่สองครับตัวตัวแรกนั้นก็คือไม่ถึงระดับเจ้าฟ้านี่นะครับเป็นเป็นเสื้ออย่างนั้นก็จะขออนุญาตใส่
อืม
พยายามใส่นะครับก็ก็ไม่กล้าใส่เพราะเปื่อยๆแล้วแต่พอมาตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย มีนิตยสารอะไรมาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าถ้าเรามาโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแค่อยู่ในหุ่นนะครับผมก็เลยอยากจะนำเสนอเขาว่าถ้าแต่งออกมาทั้งชุดเนี่ยจะสวยงามยังไงนะผมก็บอกโอ้ผมขออนุญาตนะครับผมก็ไป
จะสวยขนาดไหนอ่า
เก็บท่านมากว่าผมจะได้มาก็เป็นเรื่องลำบากผมขออนุญาตใส่ถ้าผมใส่ได้พอดีผมจะขออนุญาตใส่ถ่ายลงหนังสือนะครับ
ใครเป็นคนพูด
ผมพูดผมพูดกับเสื้อครับ
อ๋อโอเค อ๋อพูดกับเสื้ออ๋อโอเค
พูดกับเสื้อว่าเสื้อผมก็ไปลองใส่ใส่ใส่ได้พอดีครับ
อ๋อ
ใส่ใส่ได้พอดีครับ
พอดี แล้วแล้วรู้สึกอะไรไหมยังไงไหม
ก็ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกอะไรแต่คนที่ถ่ายรูปอ่ะเขาจะรู้สึก
และชุดไหนเป็นชุดที่คุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เคยใส่
อ๋อก็เป็นชุดนี้เหมือนกันเรื่องวันนี้ที่เราคอย
อ่าครับวันนี้ที่เราคอย
ก็ก็มี
สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฮะ
สามสิบหกนะโอ
อ่าคุณเบิร์ด้เล่นในบทเจ้าสัน
เจ้าซันสมัยนั้นก็มีผู้กำกับของดาราวิดีโอนะไปที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่า
ก็แบบว่าเออเนี่ยกำลังจะทำละครเกี่ยวกับเมืองสมมุติทางเหนืออะไรได้ข่าวว่าน้องเก็บ
ชุด
ชุดอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะทำสักฉากหนึ่งเป็นฉากเจ้านายอะไรอย่างงี้แต่มาโหผมเท่านั้นผมกำลังไฟแรงว่าอุ้ยดีเลยผมอยากอยากนำเสนอ ผมก็เลยเอาใส่ชุดนี้แล้วกันคุณเบิร์ตใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ให้ซื้อตัวนี้ใส่นะ
อืม
ผมไปซื้อผ้าอินเดียแล้วก็ตัดก๊อปปี้จากอันนี้
อ๋อ
ครับอันนี้ครับเป็นเป็นผ้าสาลีแต่ผมให้ใส่มงกุฎอันนี้
อ๋อ
มงกุฎนี้เราทำไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใส่เอ่อชุดนี้
ไม่ได้ แต่ไปก๊อปปี้จากอันนี้
เป็นเป็นก๊อปปี้
ตั้งแต่นั้นมาคนก็แห่มาที่เมื่อก่อนผมมีร้านเล็กๆอยู่ที่เชียงใหม่แห่มาที่ร้านผมเต็มเลยบอกเนี่ยคุณเป็นคนทำชุดเจ้าซันใช่ไหมเขาอยากเป็นเจ้าซันมั่ง เขาจะมาจาก
อืม
ภาคเหนือภาคใต้อเมริกาอะไรเงี้ยจะเป็นเจ้าซันกันหมดเลยครับ
อืม
นะครับ
อืม ก็เป็นผู้ที่รับซื้อผ้ามาโดยตลอดหลายสิบปี เอ่อทุกวันนี้ถ้าใครเอามาขายก็ยังรับซื้อใช่ไหมฮะ
ก็ก็ยังรับซื้อครับก็ ถ้าในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเอ่ยนามคนที่ทำให้ผมเก็บสะสมผ้า
อ้าวเชิญครับ
นะครับก็ก็จะมีอยู่ ท่านแรกก็คืออาจารย์วิถีพานิชพันธ์
โอเค
เป็นผู้ก่อตั้งคณะวิจิตรศิลป์มหาลัยเชียงใหม่
อ๋อ
ปัจจุบันท่านก็ยังให้ความรู้กับพวกนี้อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งท่านที่สอง ไม่เอ่ยชื่อไม่ได้เลยครับคือภรรยาผมเอง
อ้าว
นะครับถ้าภรรยาไม่อนุญาตคุณอุ้มใจสคานั่งบัลลังก์ก็สมัยก่อนคุณอุ้มอยู่ในตระกูลทอผ้าเหมือนกันคือตระกูลนันทขว้าง
เอ่อคุณอุ้มเหรอฮะ อ่า อ๋อ
ได้ยินนะครับ
เคยได้ยินครับ
เป็นตระกูลที่เขาอพยพมาจากเมืองยองอยู่ในรัฐฉานของพม่านะครับแล้วก็เขาย้ายมาได้
อืม
สองถึงสามร้อย ปีนะครับแล้วก็ ทำเกี่ยวเรื่องผ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ผมสามารถเก็บผ้าได้ขนาดนี้
โอ้
ครับก็ต้อง
โอเคเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องผ้ามาก
นะครับ ก็พอมีครับ
ทีมงานของเราคนหนึ่งเป็นเอ่อคนที่เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะมีของเก่าเอามาขายในรายการหลายครั้งแล้วครับ
อืม อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่าคราวที่แล้วก็ขายขาย
จริงเหรอ
กระเพาะปลามั้ง
อ๋อเหรอ
อ่ากระเพาะปลาเก็บมาแล้วก็ขายได้สามสี่หมื่นนะฮะ
โอ้โห
มีคนนำไปซื้อของเก่า
จริงเหรอ
อ่าในควิกมีไหมมีอะไรจะมาให้คุณป้อมดู
อ่ามีอะไรบ้าง อ๋อครับโอ
เอาเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เอามาจากไหน
้
ของย่าครับที่บ้าน
อ๋อเหรอ
คุณย่า
เป็นชาวอะไรครับ
เออ
เขาเป็นคนเชื้อจีนเขาสะสมเขาชอบสะสมของเก่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่ะให้ให้คุณป้อมช่วยดูหน่อย
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยควิกกี่ปีแล้ว
ย่าเขาบอกว่าสิบกว่าปีขึ้นนะเขาก็จำไม่ค่อยได้เขาเก็บเยอะ
อ๋อครับ
สิบกว่าปี
ก็ครับผ้าอันนี้เป็นผ้าไหมไทยเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะครับจากทางอีสาน
อ๋อไหมมัดหมี่
เป็นผ้าไหมหมดเลยนะครับไหมพวกนี้จะ ปั่นด้วยมือทอด้วยมือ ย้อมสีด้วยมือหมดแล้วก็มาทอนะครับแต่
อ๋อ
ผ้าพวกนี้ ปัจจุบันทางอีสานเองก็ยังมีการผลิตอยู่เนื่องจาก
อ๋อ
ศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระราชินี สิริกิติ์ท่านสนับสนุนนะครับ
อือหือ
ทีนี้ของคุณย่าของน้องเนี่ย ได้ใช้ผ้าพวกนี้ ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีคืออะไรคือเป็นการ ช่วยทำให้ชาวบ้านที่ทำเนี่ย
มีรายได้
มีรายได้
อ่า
ทีนี้อายุเนี่ย อาจจะไม่ไม่เก่าถึงถ้าเป็นภาษาคนเก็บของเก่าเขาเรียกเก่าไม่ถึงยุคนะครับ
เก่าไม่ถึงยุคอืม
ยัง ไม่ถึงยุคเขามีคำพูดของนักเล่นพระอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็คือลองห้าสิบปีอัพก็ถึงเรียกว่าถึงยุคอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ครับ ผ้าหรือพระอะไรเงี้ยนะครับ
แต่ก็แต่ก็สวยนะคุณป้อม
สวยครับสวยสวยแต่ทีนี้ถ้า
นะ
ถ้าอย่างเงี้ยคนปัจจุบันเนี่ย ถ้าสนใจเนี่ย ซื้อไปใส่เนี่ยสวย
อืม
สวยมากเลยแต่ถ้าจะซื้อเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยยังไม่ถึงยุค
อืม
เพราะส่วนมากเขาจะซื้อไปตัดชุด
ต้อง ใช่ใช่
ชอบซื้อมาตัดชุด
อ่าซื้อมาตัดชุด
ใช่ ก็คือเก็บไว้อย่างเงี้ยอันนี้อายุสิบกว่าปีใช่ไหมต้องคอยให้น้องอายุมันหกสิบแล้วมาขายพี่ผ้านี้จะได้อยู่
จะอยู่ไม่ถึง
เกินถึงยุคอยู่อันนี้ผ้าพวกนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมีค่านะครับ
อืม
คือถึงตอนนี้จะมีการผลิตอยู่แต่อีกหน่อยอีกหน่อย แรงงานพี่ผลิตคนก็จะเริ่มทำน้อยลงลงเพราะมันทำยากเพราะนั้น
อืม
ใครที่ได้เก็บสะสมไว้อย่างพี่พี่เก็บอันนี้เมื่อยี่ สี่สิบปีที่แล้วใช่ไหม
อืม
พออายุพี่มากขึ้นผ้าพวกนี้อายุมันก็มากขึ้นเหมือนกัน
อายุมากขึ้นถูก
มีค่ามากกว่านั้นเยอะ
มีค่าเก็บไว้เก็บไว้
สวยสวยมาก
อ่าฮะ
หลายหลายตังค์นะเนี่ยหลายตังค์เนาะอันนี้
อืมฮึ
ดีมากให้ให้คุณย่า สะสมไว้ให้รุ่นน้องๆเวลาใครไปเจอผ้าเก่าที่บ้านนะผมบอกคนที่มาชมพิพิธภัณฑ์บอกน้องกลับไปบ้านน้องเหอะที่อีสานที่อะไรเขามาแต่อุดรของแกบอกน้องไปคุยคุยดูเนาะบางคนน่ะทิ้งปวกกินเขาเอาไปถูบ้านก็มีนะครับ
โอ้ถูกผ้า
ผมยังเคยซื้อผ้าที่ถูบ้านแล้วมาเลย
ผ้าคีริ้ว
ใช่ทีนี้เขาบอกว่าผ้าเนี้ยเขาไว้อุดท้องนาคือเป็นท้องนาอย่างนี้แล้วก็น้ำมันไหลใช่ไหมเขาน้ำมันไหลไปอีกนาหนึ่งใช่ไหมเขาเอาผ้าเนี้ยปั้นๆแล้วอุดไว้
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วเขาเอามาขายผมมีคนติดเต็มเลยแต่สวยมากผมยังเก็บไว้เลย
เป็นผ้าทำคันดินประมาณ
คันคันคันดิน
คันดินเออไปกันน้ำ
จริงๆ โอ้โหเขามีเยอะไงมันขาดขาดเขาไปอุด
อืมดูสิ
แต่ปัจจุบันนี้ลายพวกนั้นไม่มีคนทำแล้ว
อืม
เหมือนพวกนี้เนาะก็ก็ถือว่า
อ่า
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ ที่เห็นค่า
อืม
นะครับ
อ่ะเอาไปเก็บไว้เผื่อ
เอาไปเก็บไว้ก่อนครับ
เอ่อที่บ้านเผื่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอ่อท่อรั่วก็เอาไปอุดท่อก่อนก็ได้
<laughs>
นะ <laughs> ไม่ซื้อวันนี้ไม่ซื้อวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเอ่อคุณป้อมซึ่งวันนี้ก็มาเล่าประวัติศาสตร์และก็ความสนุกสนานในความลี้ลับนะฮะ
สวยสวย ผ้าไหม ครับ
เอ่อสำหรับท่านที่ อยากจะไปชมก็ไปชมได้
ชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณสบันงาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องจองเข้าล่วงหน้าเพราะผมจะเป็นผู้นำชมเอง
อ๋อฮะแล้วจะจองเข้าไปที่ไหนฮะ
ก็ก็มีอยู่ในในเพจเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณสบันงาใน
เข้าไปใน
Facebook ก็จองไปว่าจะมากี่คนมาวันไหนก็
อ่าเข้าไปใน Facebook ก็แล้วกันพิพิธภัณฑ์
Facebook ง่ายๆ ผ้าโบราณสบันงา
ผ้าโบราณสปัญญา
ครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นะครับ นะฮะจังหวัดเชียงใหม่นะฮะขอบคุณคุณป้อมอัครเดชนาคบัลลังก์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ฮะ สนุกสนานสาระและบันเทิงเรื่องความ ลี้ลับนะฮะและถ้าอยากจะชมแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปในช่อง YouTube ของ twenty twenty Entertainment หรือว่า Facebook ของรายการ ตีสิบเดย์ นะฮะทุกวันเสาร์เวลา ห้าโมงเย็นเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นรายการเลยนะฮะแล้วก็
อืม
playback ให้ท่านได้เห็นจนกระทั่งจบในช่วง Facebook Live แบบนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วฮะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ